สวัสดีค่ะ มาพบกับ kirari nene กันอีกแล้ว และตอนนี้เราก็อยู่ในรายการ นั่นก็คือ วาลินจังจากช่องวาลิน Channel แล้วก็คุณอลิสจากช่องอาริสูใช่ปะไม่รู้อะอาริสูไอเซนโฮวีในในอ่านแบบนี้ทุกคนจะอ่านยังไงแล้วแต่เลยนะคะทุกคน
เดี๋ยว เดี๋ยว
มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวนะ เอ
Easy
ครับ
ว่าไงคะคุณอะไรสู
เดี๋ยวนะ ผมไม่ได้ชื่ออะไรสูนะครับทุกคน ผมชื่ออลิส ไอเซนฮาวนะครับทุกคน
อาริสู
อาริสู
เดี๋ยวนะครับคุณ เดี๋ยวนะครับ <chuckles>
Easy
อาริสู
เออ เดี๋ยวนะครับคุณท่าน nene ไม่ได้นะครับ <chuckles>
อาหลบแล้ว
เดี๋ยวเขาจะเข้าใจกันผิดไปหมดน่ะ
อ่านว่าไงคะ
ไม่ได้นะ มันอ่านว่า อลิสุ ครับ
แล้วผิดตรงไหนอะ
ก็คือ ก็ได้ครับ
Easy
อ่า อะไรก็ได้ครับ นั่นแหละ <chuckles>
อ่า เห็นไหมทุกคน nene ไม่ผิด อาริสูอ่า
อืม
แล้วก็ข้างหลังอะอ่านยากมากทุกคน nene อ่านเป็น R E เซนโฮวี ไอเซนโฮวี ไอเซนฮะโอวีเงี้ยได้หมดเลยนะทุกคน
เดี๋ยวนะ <chuckles> มันอ่านว่าไอเซนฮาวครับทุกคน
ไอ
อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะ
สวัสดีขนมปังโฮลวีตซัง
ผมไม่ใช่ขนมปังนะครับทุกคน ผมไอเซนฮาวยังไงล่ะ
อ่า
<chuckles>
<giggles>
แล้วแต่ใจจะปรารถนาใครอ่านยังไงอ่านได้เลยนะคะทุกคนนะคะ อืม ใช่
อืม
อยากจะให้ทั้งสองคนแนะนำตัวหน่อยค่ะตอนนี้
เอโตงั้นเริ่มจากวาลินก่อนละกันนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะทุกคน วาลินรัตนวิสุทธ์จากช่องวาลิน Channel ค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ Easy <laughs>
เย้ โอเคค่ะ เราข้ามอีกคนไปเลย อ่ะ มา
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยว <chuckles> เดี๋ยวก่อนสิครับผม แล้วผมล่ะ
เอาไม่ได้เหรอคะข้ามไม่ได้เหรอ
แล้ว เดี๋ยว ไม่ได้สิครับ ผมก็ต้องแนะนำตัวด้วย แล้วคนดูเขาจะว่ายังไงล่ะครับ แหม
อ่ะอ่ะก็เจ๊ก็เจ๊
อา
ยอม
อ่า งั้นก็สวัสดีครับทุกคน ผมอลิส ไอเซนฮาว นักวิทยาศาสตร์ที่เดินทางมาจากโลกอนาคต อลิส ไอเซนฮาวครับ เย
เย้อาริสูไอเซนโฮวี่ค่
้
ข
ะ
เดี๋ยวนะ
นมปังโฮลวีตล่ะ
เย้
เดี๋ยวนะทุกคน ทำไมทำกันอย่างนี้ล่ะ
เร็วเร็วเร็วทั้งคู่พร้อมจะโดน nene ล้วงยังคะ
อย่าไป
อาตื่นเต้นขึ้นมาเลย
อี
อ่ะถอดกางเกง
พี่ลิพร้อมหรือยัง
ถอดกางเกงในเลย nene จะล้วง
<chuckles> ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาสิ คนละล้วงละเฟ้ย ห่วยเนาะ
คนละ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ <chuckles>
หน้า nene ไม่ได้หื่นนะเนี่ยหน้านี่ไม่ได้หื่นเลยอืม
เฮ้
อืม
จริงเหร
อืม ใช่เหรอครับคุณ
อ
nene
อืม
เพราะว่า nene เห็นอะไรแกว่งๆอยู่ข้างหน้าของวาลินจังแล้ว nene หื่น
เย้ อะไรแกว่ง
เอ๊ะ
ๆ เหรอคะ?
อ๋อสร้อยคอสร้อยคอสร้อยคอ
อะไรนะ นั่นสิ อ๋อ
อ๋อ สร้อยคอนี่เองเข้าใจได้
ได้ ได้
อะฮะ
นะเนอะงั้นงั้นงั้นถ้าพร้อมแล้วเริ่มที่คำถามแรกเลยนะคะ อืม เดเนี้ยอยากจะรู้จักกับทั้งสองคนให้มากขึ้นเพราะงั้นแล้ว อยากให้เล่าประวัติความเป็นมาหน่อยค่ะว่ากำเนิดเกิดมาจากที่ไหนบ้างบนดาวอะไรดวงจันทร์ดาวอังคารยูเรนัสเนปจูนพลูโตอะไรอย่างเงี้ย
อืมอย่างงี้นี่เอง
อืมได้ครับ
มันก็แน่อยู่แล้วเปล่าคะ nene ซัง เราก็ต้องเกิดมาจากท้องแม่สิคะ
เดี๋ยวนะ
เอ้า
Easy
จริงเหรอ
<chuckles>
<laughs> Easy
เนเน่เข้าใจผิดนะเนี่ยคิดว่า
<laughs>
อาลีสูเกิดมาจากก้อนหินนะ
เดี๋ยวนะครับ ผมอะเกิดจากขนมปังน่ะทุกคน
อ่า
ผมล้อเล่นน่ะ
ยอมรับแล้วสินะ ยอมรับแล้วสินะ โฮวีซัง
เดี๋ยวนะ มุกเราพูดเล่นน่ะ
<laughs>
แค่พูดเล่นน่ะทุกคนแหม
อื ม
อาคุณวาลินกันเลย
วาลินมาจากดวงดาวที่มีชื่อว่ารัตนะค่ะ ซึ่งอยู่ไกลจากโลกหลายพันปีแสงมาก ๆ เพราะฉะนั้นถ้ามองจากโลกก็คงมองไม่เห็น แต่เอาเป็นว่าเป็นมะนาวต่างนุษย์ มนุษย์ต่างดาวสุดน่ารักเองค่ะ Easy
อี มะนาวต่างยุทธมนุษย์ต่างดาวอืม
<giggles> อืม
แล้วคุณอลิสืออะคะ
ก็ผมมาจากโลกเนี่ยแหละครับ แต่ว่าเป็นอนาคตนะครับ ก็คือผมย้อน ว อ่า ย้อนเวลามาจากอนาคตครับ เพื่อจะมาแก้ไขอดีตนะครับ เพื่อจะประมาณว่าปกป้องโลกใบนี้อะครับทุกคน
เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนต้องตีสนิทไว้นะถามหวยงวดต่อไปอะทุกคนเข้าใจปะ
Easy เอาแล้
อ่า
ว
งวดต่อไปนะครับ งวดต่อไปนะคน ออก เก้าเก้า ทุกคนเชื่อผม <chuckles>
อะไรอะ
ดิฉันไม่
เลขเบิ้ล
ทุกคนถ้าไม่ถูกนี่อันซับนะทุกคน
ใช่ใช่
<chuckles>
เลขเบิ้ลมันไปไม่ได้หรอก
น่าจะดีขอเดเดพูดเลยงวดหน้านะต้องออกออก
ไม่
ออก ออกอะไรครับท่าน
กำลังฝันเนี่ยกำลังนิมิตเลยกำลังนิมิต นิมิต
<chuckles> อย่าไปก่อกวนเขาสิพี่อลิส
อาครับ <chuckles>
ไม่ทันเละโดนก่อกวนสะดุ้งตื่นยังไม่ทันจะเห็นเลขเลย
หน่อยแน่
<chuckles>
หน่อยแน
อืม
่
อ่าแล้วทั้งสองคนสนิทกันได้ยังไงหรอคะ
เอ๊ะ
อ๋อ
ถ้าเป็นตอนที่วาลินมาที่โลกใบนี้ มนุษย์ใหม่ ๆ อะเนาะ วาลินได้เจอกับ
อืม
อ่า คุณโปรดิวเซอร์เขาก็ช่วยสนับสนุนวาลิน ทีนี้พอวาลินหิววันหนึ่ง วาลินก็เลยไปเดินตลาดน้ำค่ะ เออ ตอนนั้นเองก็เจอพี่อลิสโผล่มาจากไหนไม่รู้ ใช่
น่าจะโผล่จากน้ำว่ายน้ำขึ้นมาใช่ไหมคะ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะครับแหม
เขาต้องกินไก่แน่ ๆ
เดี๋ยว
<giggles>
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะแปลก
ใช่ไหม
ๆ นะ
ทำไมอ่ะก็แบบเป็นนัก
<chuckles>
โอ้
ดำน้ำในตำนาน nene มองหน้าเนี่ยใส่แว่นตากันน้ำแน่ๆเลย
อา
<chuckles> เอ๊ะ
Snorkel สินะ แว่นนั้นน่ะ
Snorkel สินะ เดี๋ยวนะครับ
<chuckles>
แหม แว่นผมมัน นี่ชื่อแม่น แว่นผมเนี่ยมัน ช น้องเขาชื่อหมูกิ้วคุงเลยนะครับทุกคน หมู
หมุกกิ้ว
อืม
กิ้วเลยนะ
คือ
หมูกิ้ว
กึกกิ้ว
คนอะไรตั้งชื่อให้แว่น ยาใบ้
เนี่ย น้อง อ น้องเขาออกจะน่ารักอย่างงี้ ก็ต้องมีชื่อไหมล่ะครับ แหม จริงไหม
หมุกกิ้วคือหมุกกิ้วหมุกกิ้วอ่ะ
หมูกิ้ว
เอากิ้วเอากิ้ว
<chuckles>
<laughs> Easy <laughs>
เอ๊ะ เอ๊ะ โดนเรียกนะ รู้สึกว่า เอ๊ย ผมโดนเรียกหรือเปล่านะเอ๊ะ
ไม่ได้ไม่ได้เรียกคุณอาลิสเลยนะเรียกหมุกกิ้ว
เมื่อกี้ อ๋อ อย่างงี้นี่เองเหรอครับ อ๋อ โอ
ใช่ใช่
เค ๆ
อ่าเขาไม่เข้าใจเราผิด
แหม
ก็คือเจอกันที่ตลาดน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่
อ่าแล้วหลังจากนั้นก็เลยคบกันอืม
เอ๊ะ
ฮะ
เป็นเพื่อนที่แสนด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ี
อ๋อ
ใช่อะ ไม่อยากนับญาติกับคนคนนี้เลย ยาใบ้
เขาไม่อยากนับญาติแบบนั้น
ใช่ไม่อยากยุ่งเลยแหละคน
เอา
เขา
วารินน่ะ
จริงๆเอาจริง
เขาอยากนับญาติยังไงนะทุกคน
ๆนะคะ
เขาต้องมีซัมติงกันแน่เลยอืมอืมก็ nene อยากจะถามถึงสเปคผู้ชายหรือว่าผู้หญิงที่ชอบเอาแบบเป็นตัวการ์ตูนอนิเมะได้ค่ะของแต่ละคนเป็นยังไง
อืม
ได้ครับ
บ้าง
อืม อืม
เอาคุณอาริสุก่อนบ้าง
อา ได้ครับ ก็สเปกของผมงั้นเหรอก็
วาลิน
Lolicon Lolicon
เป็น เดี๋ยวนะ
Lolicon <giggles>
วาลิน วาลิน
เดี๋ยวนะวาริน อ่า ความจริงสเปกของผมเนี่ยก็
Lolicon แน่ๆ
ชอบวาลินชอบวาลิน
เป็นยังไงก็ได้นะที่ไม่ใช่แบบวารินน่ะ
อ้าว
อะ
เนี่ยทุกคนเขาซินเดเละอะทุกคน
<chuckles>
เขาชอบได้วายเขาชอบวายแต่เขาบอกว่าเขาไม่
เฮ้ยผมล้อเล่น ผม
<chuckles>
ชอบ
ล้อเล่นน่ะ
เขาซินเดเละเขาซินเดเละ
อา อาอา
แม่
เอาจริง ๆ ก็ได้ อา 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 คือ ก็คือสเปกของผมนะ ก็คือเป็นแบบ อ่า เป็นแบบพี่สาวนะครับ
เนเน่
แล้วก็ พ พี่สาวแบบ
เนเน่ เนเน่
อา อา อาจจะคล้ายคุณ nene ก็ได้นะครับ
เดี๋ยวคืนนี้เนเน่จัดเต็มให้ไม่ต้องกลัวนะคะอืม
อืม
<chuckles>
Easy <giggles>
ชอบแนวพี่สาวนั่นเองแล้วคุณวาลินนะคะ
วาลินเหรอคะ เอโต
เนเน่
วาลินชอบสาว ๆ น่ารักๆ
ชอบเนเน่แหละ
nene nene ก็ชอบ วาลินชอบสาว ๆ ทุกคนเลย Easy <laughs>
ได้เดี๋ยวคืนนี้จัดเต็มให้อีกคนหนึ่งไม่ต้องกลัวนะคะ
<laughs>
แล้วคือตอนนี้จากที่แบบว่า nene คุยคุยกันมาสักพักแล้ว nene มีความรู้สึกว่าทั้งคู่ค่อนข้างที่จะก้าวกาวอะสมควรกันเลยทีเดียว
หือ
เนเน่ก็เลยอยากจะถามว่าใครในสองคนนี้กาวมากที่สุดคะ
เอ๊
แน่นอนว่าเป็นพี่อลิสครับ
แน่นอนครับก็ต้องเป็นวารินแน่นอนนั่น
พี่อลิส
<laughs>
พี่อลิสโว้ย
เพราะมันวาริน เป็นวารินสิครับ วารินน่ะ
เดี๋ยว
มันต้องเป็นวารินสิ วารินใช่ไหม เออ ยอมรับมาเถอะวาริน
ผมไม่
โอเคเนเน่สรุปให้เนเน่สรุปให้เลย
ผมไม่กาว
สรุปแล้ววาลินนั่นแหละค่ะเกาที่สุดเลย
เดี๋ยว ๆ ๆ ใจเย็นสิ nene เราไม่กาว อย่าแกล้งวาลิน
อา ทุกคน
นะ
ทุกคนในนี้เขาพูดถูกแล้วครับทุกคน
เข้าใจนะ
อ่านั่นแหละครับ
ใช่เกาวาลินกาว แล้วทั้งสองคนสนิทกับ VTuber ไทยคนไหนบ้างคะ ขอแค่คนละหนึ่งคนเอาแบบสนิทมากมากที่ไม่ใช่กันเอง
อืม
อืม เอ๊ ถ้าอย่างงั้นก็ พี่ชิอันมั้งคะ
พี่อาน
คุณหมี ใช่
จากช่องอะไรคะ
คุณหมีสีฟ้า จากช่องชิอัน Channel ค่ะ
อ่าได้ค่ะ nene จะยอม หึงนิดหน่อยแต่ก็โอเค
<giggles> โอ้ โอ้ นะ ถึงจะสนิทกับชิอันมากกว่า แต่ตอนนี้ในใจเรา nene เป็นที่ หนึ่ง นะ
อ้าใจเย็นนี่เตรียมจะถอดชุดแล
<giggles>
<chuckles>
้ว
<laughs>
เดี๋ยวคุณอาลีเสือคะ
อ่า สำหรับผมนะครับ ก็คงจะเป็น อ่า คุณ คุณไซโตะมั้งครับ ใช่ครับคุณไซโตะ
เฮ้ย เขาเขาเขาเป็นหนุ่มวายกันปะเนี่ย
ใช่ วาลินว่าใช่นะ
เอ๊ะ
อย่าใบ้
เอ๊ เดี๋ยวก่อนนะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ๊ะ เขาก็
อะเอ๊ะทำไมดู
เขาเป็นน้อง
นอก
เลิกลัก
ผมนะ
เอ๊ะเอ๊ะ
นอก นอกจาก Lolicon แล้วเขายังชอบผู้ชายอีก อย่าใบ้
เดี๋ยวนะวาริน
ทำไมเขาเลิกลัก ทำไมคุณอลิสเลิกลักเลิกลักเอ๊ะเลิกลัก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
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 เอ๊ะยังไงยังไง
ผมผม เอ๊ย ผมไม่รู้เรื่องนะครับเรื่องนี้น่ะ
ทำไมเขาเลิกลัก
<chuckles>
ทุกคนเนเน่โอเคหมดอ่ะเนเน่ได้หมดเพราะว่าเนเน่นะ
<chuckles>
ฟันแล้วทิ้ง
อย่าใบ้ ไม่ได้สิเนเน่
โหดร้าย nene โหด
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ร้าย <chuckles>
<giggles>
nene ล้อเล่นเนเน่จะเก็บไว้ในเป็นคอลเลกชันของเนเน่
อืม
อืม ๆ
แล้วเวลาว่างๆที่ไม่ได้ live stream อะค่ะทั้งคู่มีงานอดิเรกอะไรบ้างแบบเช่นแบบเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปลูกป่าดำนาดูดิสนีย์ออนไอซ์แรลลี่ตีกอล์ฟล่องเรือสักช้อปปิ้งดูกิ้วดูละครเวทีดูคอนเสิร์ตดินเนอร์ทำขนมจากอะไรร้องเพลงนะค่ะ
ใจเย็นนะ ค่อย ๆ หายใจก่อนนะใจเย็น
เออนะใจเย็นก่อนนะ
ๆนะ
ทำไง หายเหนื่อยแล้ว
โอเคครับ งั้นของผมก็เป็น อ่า งานอดิเรกชาวบ้านเลยครับ อ่าเล่นเกมฟัง
ชาวบ้าน
ใช่ครับงานอดิเรกชาวบ้าน
ชาวบ้านรู้แล้วรู้แล้วเลยทำทำอะไรอืม
ทำนาแน่นอน <laughs> สมน้ำ ฮั่น <laughs>
แกงซะแล้ว
เอาไม่ใช่เหรอคะ
<chuckles> โอ้ยผมพูดเล่นนะมันมุกนะมุก
อ่านึกว่างานอดิเรกอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นประโยชน์ให้กับสังคมไปช่วย
อ่า โอ
ชาวบ้าน้ออกต่างจังหวัดดำนา
<chuckles> อ่าก็เล่นเกมธรรมดานี่แหละครับทุกคนกับฟังเพลงเนี่ย
ก็ได้ เล่นเกมก็ได้อืม
แน่นอน ใช่อืมแล้ววาลินล่ะ
อ่า ถ้าเป็นวาลินแล้วก็คงเป็นอ่านนิยายกับดื่มชาเหรอมั้งคะ
นิยายวาย
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่กินกุหลาบเหรอ
ฮะ ไม่ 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 คือชอบดื่มชากุหลาบ แต่ไม่ได้ชอบกินกุหลาบ อย่าเข้าใจผิดนะ ชอบดื่มชากุหลาบแต่ไม่ได้ชอบกินกุหลาบ
ใช่เหรอ
ฮะ
ใช่เหรอเนี่ยทีมงานเขาฟ้องมาฟ้องเนี่ยว่าเนี่ยแบบวาลินเนี่ยปลูกกุหลาบไว้เนี่ยไม่ไม่เคยเหลือสักต้นเลยเนี่ย
ฮะ แต่ไม่ได้กินนะ เข้าใจตรงกันนะ
ไม่ใช่หรอกก็แบบ
ไม่
กินก็ต้องกินสิ
ห้อยเอาไว้ใช่ปะแล้วเดินหิวหิวก็แอบแอบคว้ามากิน
<chuckles>
แน่ๆแน่ๆ
ชัวร์ชัวร์ป้าบทุกคน ชัวร์ป้าบ
แน่ ๆ
จ๋า
อย่าแกล้งผม
ไอ้แต่ว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยขอทายเพราะว่าวันลิงอะชอบพกขนมไว้บนหัวมีดอกกุหลาบใช่ปะคะแล้วก็มีสายไหมอ่า
<chuckles>
หือ สายไหม
ใส่ใหม่ด้วยนะเดี๋ยว
เดี๋ยวนี่ นี่มัน ส อวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายวาลินนะ
สายไหมสองก้อนอะ
ไม่ใช่ ไม่ <chuckles> ใช่สายไหม ไม่ใช่สายไหมนะ นี่คือปีก มันคือ
เอาเหรอ
ซี พี ยู บนหัววาลินนะ ส่วนประมวลผลเลยนะ
นี่เนเน่คิดเลยนะเนเน่คิดเลยว่าสายไหมลูกชุบแล้วก็ดอกกุหลาบ
อ๋อ
อย่าใบ้
น่ากินจังเลยพูดแล้วก็โอ้ย
ใช่ไหมใช่ไหมคะ
ขอขอกัดสักทีได้ไหมวาลิน
ขอกินหวาน
ไม่
อ้าม
ทุกคนหวานทุกคนไอ้ยิ่งจุขอกินวาลินเนเน่คิดดีไม่ได้เลยทุกคน
งำ
ไม่ ไม่
อ่ะอ่ะอ่ะก็ได้
ใช่
เอ้ยเอ้ยคำถามข้อต่อไปเนเน่ชอบชอบที่สุดในโลกในปัจจุบันแล้ว
หือ หือ
อืม
แบบว่าไอ้อ่ะคือเขาเขาเขาอะเขาไอ้เขินเขาอะเขาอยากให้ทั้งคู่บอกรักเนเน่คนละหนึ่งประโยคเอาแบบว่าฟินฟินดักคิดว่าเนเน่แบบคือคนที่รักที่สุดในโลกในปัตตภีแล้ว
อา งั้นวาลินเริ่มก่อนบ้างแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ
nene
ค่ะ
ถ้าเธอรักเราอะ เธออย่าไปมองคนอื่นนะ ถ้าเธอมองคนอื่นแล้วก็ เราอะจะไม่ยกโทษให้นะ
ทำไมมันดูไม่ค่อยบอกรักเลยไงทำไมดูเหมือนแบบ
Easy
มันเดินมันเดินบังคับอะ
<laughs>
บังคับแบบบีบคอบีบคออะ
รีพอร์ตเลย
มันคือการ ความรักมันก็คือการลุ่มหลงยังไงล่ะ nene
เข้าใจแล้วสาวซึนนี่เองโอเคโอเคเนี่ยเข้าใจ
Easy <chuckles>
นั่นสินะ
อ่ะแล้วคนต่อไปพีคแล้วพีคก็คนเดียวพีคพร้อมค่ะ
อืมอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวครับ
ไอ้คน
<giggles>
<chuckles> ก็
ไอ้คน
เดี๋ยวสิยังไม่ได้เริ่มเลย
อะไรอ่ะกระเดะ
โอโอเคนะครับ
ครับ
คุณ nene ครับ
ครับ
หัวใจของคุณ nene ผมขอนะครับ มุ
อย่าไป แล้วเขาก็จะกลายเป็นสาวน้อยเวทมนต์ แล้วเขาก็จะกลายเป็นราชินีเวทมนต์ Sugar Sugar เดิน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผิด <chuckles> ไม่น่าใช่นะ
Easy
ทุกคน
อย่าไป
ทุกคนทุกคน
ไม่น่าใช่นะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว nene มา เข้าห้องน้ำเจ็บ
เอ๊ะ เอ๊ะ
แป๊บนึงนะคะเมื่อกี้แบบฟังอะไรนิดนึงแล้วเข้าห้องน้ำ
เอ๊ะ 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 เอ๊ะเอ๊ะ
ปิดแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ
ปิดแล้วปิดแล้วอ่า
เอ๊ะ เอ๊ะ
<chuckles> อืม
อย่าไป
โอเคกลับมาแล้ว
ไปทำ
เอ๊ะ
ค่ะกลับมาแล้วไปวูฮู้มาไปวูฮู้
อะไรมาเหรอ ไปทำอะไรมาเหรอ
ไปทำอะไรมาคุณเนเน่
วูฮู้ ไปวูฮู้มาวูฮู้
ไปทำ
วูฮู <laughs> วูฮู
โอ้ เอ๊ะ
<laughs>
ไอ้วูฮู้วูฮู้
มันคืออะไรเหรอ?
วาลินไม่ get จริงเหรอ
ดีแล้ว ไม่รู้จักไม่เป็นไรไม่รู้จักไม่เป็นไร
ไม่รู้จริงเหรอ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรวาลินไม่ดีแล้ววาลินไม่รู้จักอยู่แล้ว
ดีแล้ว ใช่ใช่เราจะเริ่มเครียดแล้วนะคำถามต่อไปแบบเครียดแบบว่าเครียดเครียดมาก แล้วนะ
หือ
<laughs>
เอ๊ะ
ค่ะคิดยังไงกับการบูลเล่ในโลกออนไลน์แล้วมีวิธีจัดการกับเรื่องนี้ยังไงกันบ้างคะเอาวาลินจังก่อน
อืม ถ้าวาลินเหรอคะ เอ วาลินคิดว่า อ่า เอาคิดยังไงก่อนแล้วกันเนาะ วาลินคิดว่า อ่า คนที่บุลลีคนอื่นน่ะ เป็นคนที่นิสัยไม่ดี
ใช่
เพราะฉะนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ วิธีจัดการก็คือ ในเมื่ออีกฝ่ายเป็นคนที่นิสัยไม่ดีแล้วอะ เราอย่าไปให้ค่าเขาค่ะ คืออย่าไปใส่ใจกับคำพูดของเขา ถ้าสมมุติเขาด่าเรามา หรือเขาแบบต้องการจะทำให้เราเสียใจอะ อันเนี้ยก็คืออย่าไปใส่ใจในตัวอีกฝ่าย
ใช่
อย่าไปให้ค่าอีกฝ่าย ใช่ เพราะเขาไม่มีค่าให้เราจะให้นะ
อืม
รักตัวเองให้มาก ๆ นะคะทุกคน Easy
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 <laughs>
แล้วคุณไอริจุก็จะพูดว่าตามที่วาลินพูดแหละครับอืม
<chuckles> เดี๋ยวนะ <chuckles>
หลอก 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 ไม่มีหัวคิด <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวไม่ใช่คงไม่ใช่แล้วมั้งโอเคก็
อ่ะคุณอาลีสุรินนะ
เอ๊ะ
อ่ะฮะอาริสุลินด้วยนะ
อลิสลิน เอ๊ะ
อาลีจุผสมวาลินเป็นอาริสุริน
อลิสเป็นคนสุรินทร์
อลิสุลินอลิสเป็นคนสุรินทร์ครับผมเป็นคนสุรินทร์นะครับทุกคน อ่าตั้งแต่วันวันนี้ไปนะครับทุกคนผมเป็นคนสุรินทร์นะ
ได้แล้ว
<laughs>
คุณอาลีสุรินจัดไป
โอเคครับก็ ถ้าเรื่องสำหรับเรื่องนี้ผมคิดว่ามันการบูลลี่เนี่ยเดิมทีมันก็เป็นเรื่องไม่ดีเดี๋ยวใช่ไหมครับทุกคนก็ผมก็ไม่สนับสนุนเรื่องนี้อยู่แล้วนะมันก็มองว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีใช่ไหมครับเออ แล้ว คิดว่าเรื่องนี้ควรจะจัดการยังไงใช่ไหมผมก็อาจจะต้องอ่า ปรึกอ่าใช้คำว่าปรึกษาสิใช่ไหมปรึกษาเพื่อนว่าอืมเราควรจะทำอ่าแคร์คำพูดเขาไหมหรืออืมก็จะแคร์คำพูดเขาไหมหรือแบบเราเราจะปล่อยผ่านไปดีครับแต่เท่าที่ดูนะผมว่าควรจะปล่อยผ่านไปดีนะก็น่าจะน่าจะสบายใจกว่าอืม
เนเน่สังเกตมาแบบประมาณสักพักนึงแล้วเนเน่รู้สึกว่าคุณวาลินมีฟันซี่เดียวอ่ะ
ไม่
ใช่ทุกคนวาลินเขามีแค่ฟันซี่เดียวในปากอะทุกคนเห็นไหมต้องดูแบบผมนี่มีฟันครบทุกซี่เลยเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เนเน่อยากถามอ่ะ
เห็นไหมทุกคน
เวลากินข้าวกินไงอ่ะ
ไม่ ไม่ มันนี่ไม่ใช่ฟันซี่เดียว อย่า อย่าแกล้งผม อัน อันนี้มัน มันเขี้ยวต่างหาก มัน มันคือเขี้ยวต่างหาก มัน มัน มันไม่ใช่ฟันซี่เดียว
อ่า เดี๋ยวผมบอกให้
แล้วที่ที่
อย่าไว้
เดี๋ยวผมให้
เหลือไปไหนอ่ะไปไหนหมดอ่ะ
ก็ ก็ ก็มอง มองไม่เห็นไง อย่าไว้ อย่าไว้
อ่าวาลิน
ไม่ไม่ได้ฟันซี่เดียว
ฟันที่เดียว
ไม่ได้
ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่าแกล้งผม
วา วาลิน
อย่าแกล้ง
วาลิน วาลิน
อย่า
เออ ปกติกรอกสายยางไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ก็คือบด
อย่าแกล้งผ
<chuckles>
ม
เนเน่เข้าใจแล้วบดอาหารให้ละเอียดแล้วไหมแล้วก็ค่อยๆแบบค่อยๆฉีกเข้าไปในคอดูดิที่เดียวจริงเลยเห็นปะดูดิ
ใช่ครับใช่แบบแบบนั้นเลย <chuckles>
อย่าแกล้งผม เข้าใจนะ
แล้ว
ที่เดียว
อะไรเหรอครับวาริน
อย่าแกล้งผม
อืม
อย่าไป
จะจะเนเน่เชื่อว่าฟันที่เดียวก็มีประโยชน์มันเคี้ยวได้เอาแค่หอยแครงได้อืม
เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวนี้เรายังไม่แก่ เราไม่ใช่คุณยายนะ จะมีฟันซี่เดียวเนี่ย
เอาก็เป็นมะนาวต่างยุทธอาจจะมาจากดาวที่มีฟันที่เดียวไง
ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้นะ อย่าไป
เอาเหรอ
ไม่ได้
อันตรายจังเลย
แต่ฟันที่เดียวมันมีประโยชน์นะมันงัดหอยแครงได้นะ
เดี๋ยว เดี๋ยว จะเอาฟันเราไปทำอะไร เดี๋ยว เดี๋ยว
หอยแครงอร่อยนะหอยแครงลวกอร่อยเอาฟันงัดหอยแครงได้อืม
ใจเย็นๆก่อนนะ
อืม
<chuckles>
ผมว่ามัน
ได้ไหม ใช่ไหม
มัน ผมว่ามันน่าจะมีประโยชน์มากกว่านั้นนะ
เอาเหรอ อ่ะอ่ะ
มันน่าจะไปเปิดฝาน้ำอัดลมได้น่ะ
อ่ะใช่ใช่ใช่ไหมใช่ใช่มีประโยชน์
ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน
อ่ะแล้วก็อีกอันนึงเน่ๆรู้แล้วเอาไว้ทำอะไรได้อ่ะ
<chuckles> ไว้ทำอะไรเหรอ
เวลาแบบ ถ้าเกิดเราจะเปิดกระป๋องข้าวกระป๋องอาหารปลากระป๋องอ่ะเอาฟันที่เดียว
อ๋อเจาะ
ดึงปุ๊บได้ได้ได้
<giggles>
ฮะ แล้วก็แบบ
นั่นแหละ
เวลากินโค้กกินเป๊ปซี่ที่เขาไม่ได้จ่ายเราเนี่ยเราก็เอาฟันซี่เดียวงัดได้
เออ โอ้โหเป็นฟันที่มีประโยชน์จังเลยเนี่ยอยากได้แล้วสิ
นะ ใช่ไหม เนาะเนาะเห็นไหมบอกแล้วคุณ
ใช่ไหม
อย่า
วาลินเนี่ย
แกล้ง ผม ไม่นะ เข้าใจ อย่าแกล้งผม เข้าใจนะ
อะไร เฮ้ย อะไรเหรอ
ดูดิ
ไม่เห็นรู้เรื่องเลย <chuckles>
เจ้าจิกเกียเดียวจริงๆด้วยอ่ะ
เขาจับมือกันแล้วอะ อย่าไป
อา ผมกับ nene น่ะ มองเขารู้ใจแล้วว่าต้องแกล้งใครยังไงล่ะ
ไม่ ไม่
แต่ฟันแต่ฟันน่ารักเนเน่ชอบ
<chuckles>
เดี๋ยวคืนนี้เนเน่
อืม
nene ชอบฟันหรือ nene ชอบเราอะ อะ
ไม่ใช่ฟันแบบนั้นชอบฟัน
อา งั้นก็ยอมให้อภัยก็ได้มั้ง
อ๋อ
ใจ
แต่อย่ามองคนอื่นนะ
แบบนั้นสิ เอ๊ะ
ได้ nene จะไม่มองคนอื่นเลยตอนอยู่กับวาลินจัง
<chuckles> เฮ้
เดี๋ยวคืนนี้
เอ๊
nene จะให้หนุนตัก แล้วก็จะนั่งเล่นฟันที่เดียวของวาลิน
แล้วผมอะ
เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าสิ <chuckles>
อ๋อ
<laughs>
อาโดนโดนทอด
คุณอลิสอีกคืนหนึ่งคุณอลิสคืนหนึ่ง
อา โอเคครับ อืม ดีใจที่สุดจัง <chuckles>
ใช่ไหมดีใจนะเดี๋ยวอีกคืน nene จัดเกมให้เลย
อา
<chuckles>
แล้วจะรอนะครับ
ได้เลยได้เลยได้เลยค่ะตอนนี้ nene อยากจะให้ทั้งคู่พูดอะไรกับคนที่กำลังจะมาเป็น VTuber แบบทั้งสองคนหน่อยค่ะ อาวาลินจัง
พี่ลิก่อนบ้าง
วาลินจังก่อนวาลินจังมีฟันที่เดียวเดี๋ยวเหนื่อย
อะ <laughs> อย่าแกล้งผม
โดนแกล้งเสียแล้ววาริน
ใช่ อา ถ้าเป็นวารินเหรอคะ ถ้าจะบอกกับคนที่อยากเป็น VTuber ก็ต้อง การเป็น VTuber อะ หรือการทำอะไรต่าง ๆ พวกเนี้ยเนาะ ที่มันไม่ได้เป็นสิ่งที่มันคุ้นเดิมกับเรา มันก็ต้องใช้ความกล้ามาก ๆ เพราะฉะนั้นวารินขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็ถ้าหากได้เป็น VTuber จริง ๆ ก็อย่าลืมมาทักทายพูดคุยกับวารินแล้วกันเนาะ วารินไม่กัดนะคะ Easy
เย้
<chuckles>
พอวาลินมีฟันที่เดียว
ไม่ ไม่
วาลินเลยกัดไม่ได้
อย่าไป
แน่นอนเลย แน่นอน วาริน
ใช่แล้วหลังจากที่คลิปนี้ออกไปทุกคนจะเรียกวาลินว่าน้องฟันที่เดียว
น้อง
ไม่
น่ารัก
อย่าแกล้งวาริน
น้องสวัสดีครับคุณน้องฟันซี่เดียวครับ
วาลินน่ารัก ยี่น่ารัก
<chuckles>
น่ารัก
อย่าไป อย่าไป
เย่เดี๋ยวไปคุณอาลีสุริน
อืม อา เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เมื่อกี้เรียกผมว่าอะไรนะ?
อะอาลีสุริน
ว่าไงคนสุรินทร์ <giggles>
เดี๋ยวนะ <chuckles> ผมไม่ใช่คนสุรินทร์ แหม ผมพูดเล่นน่ะ อาโอเคครับ
อ่าจ้าจ้า
ก็สำหรับ อ่า คนที่อยากสนใจจะเป็น VTuber ใหม่นะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงแรก ๆ อาจจะลำบากหน่อยนะครับ ต้องเตรียมเรื่องหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็สำหรับ อ่า การเดบิวต์ว่าทำ เราต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็เตรียมตัวยังไงบ้างครับ แล้วก็เรื่อง model นะครับทุกคน อ่า และหลังจากเดบิวต์เนี่ย เราก็ต้องคอยหาแนวทางของช่องเรานะครับว่า เราควรจะทำไปทางไหน ฟ อ่า เพื่อที่ว่าดึงคนดูเข้ามาน่ะ อืม ก็
อืม
พยายามเข้านะครับทุกคน
จู้จู้ทุกคนหัวกิ้วหัวกิ้วต้องหาจุดเด่นให้ได้เหมือนคุณวาลินก็มีฟันที่เดียวเป็นจุดเด่น
บุกิ้ว
คุณอาริสุก็มีคำว่าสุรินเป็นจุดเด่น ใช่นะคะทุกคน
เดี๋ยวนะโมเดี๋ยว ไม่ใช่ อย่าเพิ่งแกล้งผมสิ <chuckles>
ทำไมเขามีคนโมโหตลอดเวลาตอนคุยกับเดเดดา
อื
<chuckles>
มจะกัดจะง่ำ
เอ๊ะ
nene แล้วคอยดูนะ
งับ งับเยยมันต้องดังวืดเด้ๆเลยอะเพราะว่ามีฟันที่เดียว
อืม แกล้งวาลินได้ตามสบายครับทุกคน ไม่ต้องเกรงใจ <laughs>
ไม่นะ ไม่นะ
<laughs>
ยอมให้
ทุกคน นั่นแหละ ทุกคน
เดเดชอบชอบชอบวาลินนะอ่า
ชอบเราก็อย่าแกล้งเรานะ nene
ไม่ได้แกล้ง
<giggles>
เอ๊ะ
เลยนั่นเนี่ย ชอบฟัน
ใช่ไหม
ชอบฟันวาลินนะ ฟันที่เดียว
นึกว่าชอบนะก็มาอยู่ใกล้ๆเรามาอ้า <giggles>
อา
เนี่ยอยาก
กัดคอ
อยากจะเอานิ้วไปเขี่ยฟันที่เดียวเหลือเกิน
จะ
ถ้าคนอื่นไม่ให้จับแต่ nene จะให้จับสักครั้งก็ได้นะ
เอ๊ อย่างงี้ก็ได้เหรอ?
จัดไป
พี่อลิสไปไกลๆเลยชิวๆผู้ชายอย่าเข้ามาโซนผู้หญิง
อ้าว อ้าว
<giggles>
งี้ก็ได้เหรอครับ
เดี๋ยว nene แบ่งห้องให้อย่างชัดเจน
โอ้
เดี๋ยว nene จะเข้าไปดูก่อนว่าห้องของแต่ละคนจะเป็นยังไง
Easy
อืมอืมอืมได้ได้จัดให้แล้ว
<laughs>
<giggles>
เตรียมเข้ามาอยู่ในฮาเลมของ nene ได้เลย อืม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 
อา
อืม
ทุกคนคะยังไงวันนี้นะคะ nene กับวารินจังกับคุณอลิสุลินก็ต้องขอตัวลาไปกันแล้วนะคะ
เอ๊ะ
<laughs> อย่าลืมกดติดตามของทั้งสองช่องด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ วันนี้เราทั้งสามคนขอตัวลาไปก่อนเร็ว บ๊ายบา
บ๊ายบ
ย
บ๊ายบาย
าย <giggles>
เย้
Easy <giggles>
หมูกิ้ว
อยากมีคำพูดกับเขาบ้างอะเอาไงเขาอีซี่กับบุกิว หมูซี่
<laughs> มูสี
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ก็ขอฝากช่องไว้นะครับ ก็ อ่า ผม อลิส ไอเซนฮาว นัก นักวิทยาศาสตร์ที่มาจากโลกอนาคต อลิส ไอเซนฮาว ครับผม หมูกิ้ว
ส่วนวาลินก็ขอฝากช่องวาลิน Channel เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ และเหนือสิ่งอื่นใดก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องคุณ nene kirari nene นะคะ Easy
อย่า อย่าลืมกดติดตามให้คุณ nene ด้วยนะครับ
<laughs>
เอ๋